ต่อธนภพค่ะ ผู้กุมความลับนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่ารู้เรื่องหัวใจแอฟทักษอรมาตลอดแต่พูดไม่ได้ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าหนุ่มคนนี้แหละค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นที่ปรึกษานะคะสำหรับเรื่องราวความรักครั้งใหม่ของแอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญค่ะ กับหนุ่มนนกุลชานนท์นะคะ ที่ถูกแฟนๆเนี่ยจับตามองแล้วก็โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์มาโดยตลอดค่ะ แน่นอนค่ะว่าทางด้านของต่อธนภพนะคะ ก็ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกมาเปิดใจว่าผมกับเขาเนี่ยเหมือนเดิม ไม่มีการคลุมเครือใดๆอยู่แล้ว มีแต่คนอื่นคลุมเครือกับผมอ่าไม่ใช่หมายความว่าแบบว่าไอ้คำว่าบุคคลอื่นในที่นี้เนี่ยไม่ใช่บุคคลที่สามหรือว่าบุคคลภายนอกที่มองอ่ะคิดเอาเองว่าคลุมเครือเออผมกับเขาเนี่ยไม่เคยคลุมเครืออยู่แล้ว เราสองคนชัดเจนกันมาโดยตลอดว่าเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันมาตลอดอยู่แล้ว ส่วนเรื่องความรักของพี่สาวผมเนี่ยผมพูดไม่ได้โอเค เราให้เกียรติพี่สาวเราแค่รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ผมไม่โกหกอยู่แล้ว รู้มาตลอดด้วย ถามว่าเขามาปรึกษาบ้างไหมสุดๆถามว่าเราเนี่ยคือผู้กุมความลับของพี่แอฟเนี่ยเดี๋ยวก็เบนเข็มกันอีกเออไม่ใช่ผมคนเดียวแล้วกันแต่ล่าสุดก็ยังไม่ได้คุยกันหลังจากช่วงวันเกิดเหมือนเขายุ่งๆอ่ะคือไม่ผมดีใจกับเขามาตลอดนะตั้งแต่เห็นเขาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเปิดใจยอมรับหรือว่าเอ่ออะไรต่างๆมากขึ้นยอมรับในสิ่งรอบตัวมากขึ้นผมรู้สึกว่ามันมีความเข้าถึงได้ง่ายขึ้นและเขาก็มีความน่ารักต่อคนรอบข้างยิ่งขึ้นไปอีกจากที่เขาน่ารักอยู่แล้วเนี่ยส่วนที่เอ่ออะไรที่มันกำลังจิ้นๆกันอยู่เนี่ยก็ตามนั้นน่ะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งกรณีของแม่หมีคือบอกว่าเราเนี่ย เป็นรองอันดับหนึ่งนะตอนนั้นอะที่มีข่าวเอ่อว่าอย่างแม่หมีอะไรอย่างนั้นออกตัวแรงอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือไม่ใช่คือแม่เขาเนี่ยรักเราเหมือนกันหมายถึงว่าผมเนี่ยไม่ได้เจอเขาครั้งแรกเจอกันเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นตอนทำบุญกับอาจารย์ที่เราเป็นศิษย์ร่วมกันพอผมมีความเชื่อใจกับพี่เขาประมาณหนึ่งเขาก็เล่าให้ครอบครัวเราฟังอยู่แล้วเออเล่าให้ครอบครัวฟังว่าเกิดอะไรขึ้นไปกับใครอะไรยังไงเนี่ยที่แม่หมีบอกตอนนั้นว่าคนนี้เป็นที่สองอีกคนนึงเป็นที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้มีอะไรไม่ได้คลุมเครือกันเลยค่ะเขาก็เล่าตามปกติว่าเออมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งแน่นอนว่าคนที่กุมความลับที่สุดนั่นก็คือต่อธนภพนั่นเองค่ะ